แรงบันดาลใจตอนก็ยังดี ใครๆก็ชอบพูดว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เมื่อชีวิตต้องพบกับอุปสรรคเข้าจริงๆกลับพูดกันว่า ทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมเราถึงโชคร้ายนัก และอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งไม่ไหวแล้ว เราลองมาดูซิว่าผู้ที่รักการฝึกตัวนั้นเมื่อพบอุปสรรคขวางหน้าเขาจะพูดว่าอย่างไร สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันพระปุณณะได้เข้าไปเฝ้าและกราบทูลขอโอวาทเพื่อจะไปบำเพ็ญเพียรยังต่างเมือง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความเพลิดเพลินยินดีติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นเหตุแห่งทุกข์ ส่วนความไม่เพลิดเพลินไม่ยินดีไม่ติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นความดับทุกข์ เมื่อพระปุณณะเข้าใจดีแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า ปุณณะเธอจะไปบำเพ็ญเพียรณที่แห่งใด ข้าพระองค์จะไปบำเพ็ญเพียรณสุนาปรันตะชนบทพระเจ้าข้า ปุณณะ ชาวสุนาปรันตะดุร้ายนัก ถ้าชาวบ้านด่าเธอเธอจะทำอย่างไร ข้าพระองค์จะคิดว่ายังดีที่ชาวบ้านไม่ตีด้วยฝ่ามือ ถ้าชาวบ้านตีด้วยฝ่ามือล่ะปุณณะ ก็ยังดีที่ชาวบ้านไม่ขว้างปาด้วยก้อนดินพระเจ้าค่ะ ถ้าชาวบ้านขว้างปาด้วยก้อนดินล่ะปุณณะ ก็ยังดีที่ชาวบ้านไม่ตีด้วยท่อนไม้พระเจ้าค่ะ ถ้าชาวบ้านตีด้วยท่อนไม้ล่ะปุณณะ ก็ยังดีที่ชาวบ้านไม่ทำร้ายด้วยศาสตราพระเจ้าค่ะ ถ้าชาวบ้านทำร้ายด้วยศาสตราล่ะปุณณะ ก็ยังดีที่ชาวบ้านไม่ฆ่าด้วยอาวุธอันแหลมคมพระเจ้าค่ะ ถ้าชาวบ้านฆ่าด้วยอาวุธอันแหลมคมล่ะปุณณะ ถ้าชาวบ้านฆ่าด้วยอาวุธอันแหลมคมข้าพระองค์จะคิดว่าก็ยังดีเพราะว่าในโลกนี้ยังมีผู้ที่เกลียดชังร่างกายและชีวิต พากันแสวงหาอาวุธทำลายชีวิต ส่วนข้าพระองค์ไม่ต้องไปแสวงหาให้ลำบากเลย ดีแล้วปุณณะ เธอรู้จักใช้ความข่มใจความสงบใจ เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องดีอย่างนี้เธอจะอยู่ในสุนาปรันตะชนบทได้ เมื่อพระปุณณะไปจำพรรษาณสุนาปรันตะชนบท ท่านได้ปฏิบัติตามโอวาทของพระศาสดาจนบรรลุวิชาสามและสามารถน้อมนำใจของชาวสุนาปรันตะผู้ดุร้ายให้กลายเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้นับถือพระรัตนตรัยได้เป็นจำนวนมาก คุณผู้ฟังคะ ก็ยังดีเป็นถ้อยคำที่แสนธรรมดา แต่ทว่าทรงอานุภาพ ทำให้อุปสรรคทั้งหลายกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปทันที เพราะถ้อยคำนี้มาจากใจที่เข้มแข็งและสุขุมของผู้ที่รักการฝึกตัว ความเข้มแข็งทำให้กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรค ความสุขุมทำให้มองเห็นช่องทาง เห็นโอกาสดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในอุปสรรคนั้น ผู้ที่รักการฝึกตัวจึงไม่หนี ไม่มีข้ออ้าง ไม่หาข้อแก้ตัว แต่จะใช้อุปสรรคนั้นเป็นบันไดฝึกตัวไปสู่ความสำเร็จ